อ้อยตัดออกเบิดแล้วก็แปนเอิดเติดเนาะ แต่ก่อนนะหนาตึบเลยแนมมา ตอนนี้ก็คือหน่อมันกำลังเริ่มขึ้นใหม่เนาะ คันแม่นงัวบ่มาเล็มนะคือสิแบบเขียวอยากเพียงหัวเข่าแล้วบ่จัก แต่ว่างัวมันเข้ามาเล็มทุกมื้อ บ่จักงัวเพิ่นงัวโต ตอนนี้เอาสายลวดขึ้นมาเน่งอ้อมไว้แล้วก็ไคแน่เนาะ เสียบไฟช็อตก็ย้านแน่ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ หลังจากที่อันนี้ขายไปได้เกือบเบิด แล้วก็จ่งไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนวบัดทีนี้เนาะ ตอนนี้อีแม่กับอีพ่อกำลังพากันตัดอ้อย เกียมสิปลูก ปลูกเพิ่มก็คือปลูกยับลงมาทางลุ่มเนาะ แต่ว่าบ่แม่นบ่อนเก่าเด้อทุกคน ใกล้ๆกัน จากแต่เก่านะสิปลูกวางหั้นเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่อนอีแม่ปลูกหมากถั่วดินปีแล้วนี่ แล้วยับมานี่อีก เพิ่นเลือกเอาโตงามๆ บ่หมอกบ่แมงบ่ ไปเฮ็ดพันธุ์ โตออกหน่อออกตา ค่อยนะ ถุงตีนก็บ่ได้เอามาเด้ ป๊าด มืดครึ้ม อย่าคือฝนสิตก เพิ่นว่าอันนั้นมาอีกแล้ว นี่เด้
สวัสดีจ้า
คนนี้กำลัง
อ้อยเด้อจ้า
กำลังเฮ็ดงานเด้อ เฮ็ดสองเฒ่า
เห็นว่าขายซุมื้อบ่ได้ลักเด้อ นี่เห็นบ่ปลูกไว้นี่
อันนี้ตอนปลูกตอนคั่วก็สองเฒ่าเด้อทุกคน เพราะฉะนั้นแหละ
ตอนเสียหญ้าก็ถ่าเบิ่ง ตอนใส่โพนก็ถ่าเบิ่งจ้า บ่ได้นอนถ่ากินดอกจ้า ลำบากเด้อ นี่เวลาเพื่อสิคั่วได้กินนะ แล้ว 50 บาทว่าแพงโพด เพราะว่า เบิ่งแน่นี่แพงแนวใดนี่ เมื่อยนี่แท้นี่
หากว่างช่วงหลังๆนะ มีคนมาติดต่อว่าอยากได้ลำมัน แต่ว่าบ่ได้ขาย เพราะเฮาสิปลูกแล้ว เฮาปั้นเบิดเนาะ
จ้า ขายแต่ขวดมันจ้า
แรกๆแล้วนะ คือสิบ่ได้ขายนี่เนาะ
คือสิบ่ได้ขาย
จนอยากเซาเฮ็ดเถอะ
บัดได้ขายแล้วก็
ปลูกอีก
ปลูกอีก
บัดตอนบ่ได้ขายแล้วก็ท้อ บ่อยากเฮ็ดต่อแล้ว เครื่องปั้นก็อยากขาย
เครื่องปั้นก็สอเสียชาติ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ตอนนี้ยังไปยายใส่อันนี้ไว้ก่อน เด้ ยายใส่ห้องมันไว้แล้วก็สิขวดดินถม ใส่คู่ละสองอัน รับสมัครคนปลูกอ้อยซอย หนึ่งอัตรา มาโลด ไคแน่แต่แดดอ่อนขนาดว่า 4 โมงแลงเลย ตะเว็น ป๊าด เบิ่งตะเว็นยังบักสูงๆหนึ่ง หากตะวันน่ะอยู่ต่ำๆ <laughs> ตะวันนั้นอยู่ติดดิน ส่วนตะเว็นนั้นอยู่เทิงฟ้า นี่เด้สวน อันนี้บ่อนตอเก่ามัน เก่าของเก่าตั้งแต่ปลูกช่วงใหม่ๆ เนาะ แต่ว่าดินบ่อนเฮาปลูกเนี่ยบ่แม่นดินเฮาเด้อทุกคนเนาะ เป็นดินน้าอมรินทร์ แต่กี้หาลาวอยาก ลาวไล่แล้วลาวอยากได้ที่ ลาวว่าสิสร้างบ้าน แล้วว่าสิบ่ปลูกต่อ บัดแล้วลาวผัดเปลี่ยนใจอีก เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สูอยากปลูกหยังก็ปลูกโลด ผัดว่า กูบ่เฮ็ดแล้ว ผัดว่าอีกแหละ <laughs> อีแม่ก็ยับมานี่ ต่อไปก็คือใกล้ๆ นี่เป็นดอกกระเจียวเนาะ เอามาย้ายไว้ก่อน เดี๋ยวสิเปลี่ยนอีพ่อย้ายนะ บ่ย้ายไปแต่พี่ เอาต่อกันแบบนี้เลยติ บ่ให้มันห่างๆ ติ
หืม
บ่ได้ให้มันห่างๆ บ่
เออ ก็ห่างแค่นั้นแหละเฮ้ย
ห่างแล้วบ่นะ ตีว่าหยัง เฮ็ดห่างไว้ให้มันขึ้นค่ะ ห่างซ้ำแบบว่า โยกหนึ่งโยกหนึ่ง สมมุติว่านี่กอหนึ่ง กอหนึ่งเพื่อลูกมันอีกเด้นี่นะ ไปบ่ได้อีกนี่ ห้องนี่บ่นี่นะ สมมุตินี่
เออ ห่างแค่นั้นแหละ
เพิ่นละจนว่าแปะกัด ผัดใส่ซองลำบัดนี้
เอ้า กูใส่ลำเดียวแม่ง กูว่าให้ใส่สอง เออ ส่ำนั้นแหละ
ถุงมือก็บ่ได้เอา
ก็เฮ็ดหยังเด้ทั้งหมด
เฮ็ดกิน
ก็เฮ็ดกินหยัง
โอ้ เย็นเด้
มีใครแน่อยู่ในหั้น มีแต่นั่นแต่เฮา
พักก่อนพ่อ พักก่อน เดี๋ยวจะเทื่ออยาก สกิลอยากถิ่มซองคองลงมา
ไปทางนี้บ่เนี่ย
ปลูกจนติดกัน ผู้ตัดก็ยาวแฮง เอาไปเอามาสิได้ปลูกเบิดลำคือเก่า อีแม่กำลังถมตามหลังเนาะ เดี๋ยวซอนสิย้ายฝั่งนั่นให้มันแล้ว ผู้ถมกะถมถ่า แต่ว่ามันเริ่มค่ำใกล้สิได้หย่าแล้วแหละเนาะ เวียกอย่างอื่นยังหลาย อีพ่อหาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนเขาเจ้าแล้ว เขาเจ้าสิขึ้นฮ้านผูกแขนมื้ออื่นเนาะ แล้วเรียบร้อยเนาะ ย้ายตั้งแต่ฝั่งนี้เด้อ สิให้เบิ่ง ย้ายแต่ฝั่งนี้ไปหาฝั่งนั่น เบิ่งในกล้องค่ะ พอเฮาใส่เลนส์วายแล้วก็คือมันแบบน้อยๆ เนาะ ใกล้ๆ ย่างจนหอบ เท่าได้เซา เท่าได้ตื่น ย้ายไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาดินกลบนำหลัง เดี๋ยวผู้กลบก็ไปหาถางหญ้าถางยุงอยู่พู้น ไปฮอดไสถางฮอดหั้น เฮ็ดอันใหม่ไปเรื่อยๆ เมื่อยได้ใบอ้อยบาดมือ อันนี้ดอกกระเจียว เบิ่งเขาเจ้าไถสวนมื้อก่อนเลย มันถืกหัวดอกกระเจียว ทันได้ปลูกใหม่อยู่ แม่ มาพี้นะ อย่าไปอันนั้นมัน รถไถถืก พ่นหวดพ่นหำแล้วกำลังสิป่งนี่เห็นปะ ดอกกระเจียวพี่ป๊อดโถ กำลังเริ่มจ้า ขยะอยู่ นี่เด้ ดอกนี้ขึ้นมาบานแล้ว กำลังสิบาน มื้อก่อนเห็นอีแม่เก็บไปลวกสองสามดอก อัน พีเดพีป้าโถแม่ สองดอกเฮียงกันหลายซ้อยอยู่ โอ้ย คันแม่นเป็นดอกกระเจียวป่านะ คือสิดีใจบักอย่างคักเลยเนาะ เพื่อแบบ เดี๋ยวพอมันอืดหั้นทุกคนนี่ กำลังจุ่มๆ เลย นี่ อันนี้กะดอกมันได้เบิ่งติ อันน่ะห่อไว้ เด้ ดอกกระเจียว กำลังเริ่มออกหลาย ประมาณอีกสองสามมื้อนี่คือสิขึ้นมาปูลูปีลีอยู่บ่จักเนาะ ตะเว็นกำลังยามมื้อแลงกำลัง แดดกำลังอ่อน อันนี้งามแฮง นี่ ปาดโถ จุ่มซ้ำนี่พอดีกินแซ่บเนาะ สวนตอนนี้แห้งแล้งบ่มีหยังเลย พืชผักกำลังปลูกใหม่ ถ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็คือช่วงเดือน 6 เดือน 7 พุ้นเด้อทุกคนเนาะ ช่วงที่แบบฝนตกดีๆ แล้วก็พอดีผักที่เฮาปลูกไว้ก็คือสิใหญ่แหละ ป้าป้าออกป้าแม่ แห้งแล้ง อ้อยก็ยังเหลือดอนเดียวนี่แหละเนาะ ปั้นอีกรอบสองรอบก็คือเบิด แล้วก็บ่ได้กินแล้วบัดนี้ พอยามนาอาลีมันก็น่าจะเว้า อีพ่อหาปลูกถี่ๆ แต่ว่าข้อยปลูกห่าง ข้อยปลูกห่างออกก็ เอาไปเอามานะซ้ำกันแบบลำมันติดกันไปเลย บ่ต่างหยังก็ปลูกเป็นลำเลย บ่แล้วหาบ่อนย่างก็บ่ได้ แต่ว่าไปทางพุ้นน่ะห่างเบิด หัวลาดลื่นคูเด้อลูกสาว ดำนาก็บ่เคยสิถี่นำหมู่เด้อ ห่างขี่รถถีบจนได้พู้นแหละ ฮ้องมาหึมพำหึมพำ บ้านหมู่น่ะคือสิตก แต่ว่าบ้านข่อยเบิ่งติแจ้งจ่างป่างแหละ เดี๋ยวสิเข้าเมือละบ้านแล้วเนาะ แม่สิเอางัวขึ้นมาก่อนบ่ปะ จะไปตัดขาส่งก่อน นี่ ปลูกอ้อยบ้านข้อยเฮ็ดจั่งซี้เด้อเนาะ แต่ว่าบ้านอื่นบ่ฮู้ บัดเจ้าไปใส่อ้อยอยู่บ้านอันนั้นน่ะ เขาเฮ็ดแนวใดซะแม่
เขามีรถเนาะ
มันเสียบไว้คือเสียบมันนี่
ตัดลง ตัดลง
มันเป็นคือเสียบมันนี่
กอดโขกนะ เขาก็เลยตัดจอดลง แล้วก็ส่งไปกอด
แม่ซอนเคยไปใส่อ้อยใส่มันเนาะ อยู่บ้านผักของ เบิดแล้วอ้อย ผู้ใดที่อยากเนาะ ก็ฟ้าวมาซื้อ ฟ้าวสั่งซื้อ ปั้นอีกเทื่อสองเทื่อก็คือเบิดแล้วเบิดเลย ได้กินอีกเทื่อหนึ่งก็คือปีหน้า โอเคทุกคน เมือหาเอางัวออกแล้วเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ลาเลยเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ เบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า ไปแล้ว สบายดี
ไปสองคู่หนึ่ง
ยามไปก็ไป ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็คือบ่ได้ไปไส บ่ได้ไปเลาะ บ่ได้ไปลั่ว เฮ็ดเวียกหาเงินขายปิ้ง จบ สิลงนาอีกแล้ว เดือน 6 ยับหม้อจ่อจั่นเข้ามาแล้ว